สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักละกา เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงสู่ขู่ทุกคนนะครับเหมือนพ่อช่องหมอลำเทิ่ง หมอลำเทิ่งมาแล้วก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งผู้บ่ทันได้กดติดตามกดติดตามด้วย ช่องหมอลำเทิ่งพาท่านผู้ชมขี่รถแล่นนำทางเบิ่งวิวข้างทางนะครับชมวิวข้างทางก่อน หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเบิ่ง อ่านำทาง หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วช่วงช่วงนึงนั่นผมก็เคยมาลงอันนั้นให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเพิ่นตากข้าวเนาะเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว เบิดแล้วปลูกข้าวโพดบานข้างทางท่านผู้ชมสังเกตข้าวโพดข้าวโพดนะครับ บางหมองนี่งามเพียงแอวแล้วก็มีได้บางหมองก็กำลังวิดดินปะเจาะไปแจ๊ะนะครับสังเกตสองข้างทาง มันสิมีปลูกข้าวโพดปลูกบักอือปลูกบักแตงปลูกบักพริกบักเขืออุ้ยหลายอย่างหลายแนวนะครับที่ เอ่อมื้อนี้จะพาท่านผู้ชม ย่างบ่ได้ย่างดอกขี่รถนี่แหละนะครับขี่รถตามถนนขี่รถนำทางจากบ้านนากระแซง ไปบ้านหนองเงินฮ้อยระยะทางห้ากิโลเมตรบ่ได้อยู่ซื่อๆได้เพิ่นอยู่หน้าเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านคือเก่านะครับ เดี๋ยวนี้พากันย้ายออกมานอนอยู่นำข้างทางน้ำน้ำไห้น้ำหน้าเบิดแล้วบ่ได้มานอนข้างทางนี่นอนอยู่เฮือนเจ้าของนี่ล่ะ แถมยังมีห้าน ซื้อข้าวโพดมีห้านขาย ยานะครับและเป็นแหล่งที่ ของบริษัทมาอยู่จังสี่นะครับสามารถรับซื้อข้าวโพดรับซื้อของได้อีก บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นได้เว้าตามตามที่เขาเห็นเนาะผู้ปลูกข้าวโพดหลายก็เอาไปขายเพิ่นในบัดนี้ผู้ปลูก สิ่งปลูกของหลายบาทนี้พวกบักอือบักแตงพวกบักทั่วนี่มีหม่องขายบ่พ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิ่งว่าซั่น โอ้อยู่ปากทางบ้านนากระแซงอยู่บ้านไทยวัฒนานั่น เพิ่นสิมีรถมารับซื้อประจำผู้ใดปลูกของหลายก็บ่ต้องไปว่า ให้พ่อค้าแม่ค้ามาหาฮอดให้ฮอดหน้าดอกนะครับแกไปส่งเพิ่นโลด เอ่อเพิ่นมีเอเจนต์มารับซื้ออยู่หม่องนั้นเฮาก็เอาไปขายให้เพิ่นครับแต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่เสถียรก้อนคำพาท่านผู้ชมเบิ่งสองข้างทางชมวิวข้างทาง บางหม่องก็เป็นทางดำบางหม่องก็เป็นทางลูกเออบ่มีลูกรังเนาะบางหม่องก็เป็นทางคอนกรีตนะครับ เฮาแล่นมาเรื่อยๆลางเทื่อก็เห็นเป็นทางดำเด้ท่านผู้ชม มาแล่นมามาก็ฮอดไกลเติบก็สิมาเป็นทางคอนกรีตนี่ล่ะคือเมืองไทยนี่ล่ะคือบ้านเฮานะครับ เออสิเป็นทางโอ้ยจะเป็นแลนสะดวกสบายคู่มือนี่ไปไสมาไสบ่ได้ย่างฮอดแล้วทางคอนกรีตบัดนี้ก็แล่นวีวีไปนี่ล่ะผมก็สิถ่ายสองข้างทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันซ้ายแน่ข้างขวาแน่ขวานี่เพิ่นกำลังปลูกท่านผู้ชมเมื่อมื้อวานเมื่อก่อนนี่เห็นเพิ่นกำลังดึงสายนะครับ ดึงสายนี่อยู่แถวนี่นะครับ เออ บาดนี้คันเบิ่งข้างขวาแล้วมันกำลังปลูกมาเบิ่งข้างซ้ายบัดที่นี่ข้างซ้ายนี่ก็ป้าโทษมันงามแล้วม่วนนี่นะครับขึ้นสูงเติบราคาคืบแล้ว บางที่ก็ยาวแล้วสูงแล้วงามแล้วนะครับแต่ว่าอีกบางที่ก็กำลังจะปลูกนะครับบ่มีข้าวตากนำทางอีกเลยเด้อพี่น้อง เขตนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วแล้วเบิดสุอย่างสุแนวแล้วเขาขึ้นเล่าแล้วแล้วก็มาไถปลูกของอีก บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าดอกบ่มีวันพุธบ่มีวัน พฤหัสบ่มีวันจันทร์บ่มีวันอังคารแล้วก็บ่มีวันศุกร์วันเสาร์นะครับทำงานตลอด เราจะทำงานอยู่แบบนี้ทั้งปีนะครับ บ่รวยให้มันอยู่เบิ่ง แม่นบ่รวยก็พอได้กินได้อยากอยู่ดอกละวะเออเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ด ตามความสามารถที่เฮาพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมานะครับ ให้รวยมันก็บ่รวยดอกท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็ได้กินบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ ผู้ละคนก็ปลูกมันแก้วปลูกมันเทศผู้ละคนก็ปลูกบักพริกปลูกบักเขือผู้ละคนก็มาปลูกอันนั้นได้บัดนี้ผู้ละคนก็มาปลูก อ่าพวกข้าวโพด ส่งตลาดจังซี่นะจังว่า ผู้บางคู่ผู้บางคนก็บ่ปลูกได้บัดนี้ซื้องัวมาเลี้ยงล้อมหน้าเจ้าของเลี้ยงงัว เออผู้บางคน ห่วยเฮ็ดหยังล่ะว่าซั่นเลี้ยงหมูคือพ่อใหญ่เสถียรนี่ก็เลี้ยงหมูบัดนี้ ก็ปลูกอยู่ได้ของก็ได้แต่ว่าผมปลูกไอ้พวก มันแก้วมันเทศปลูก บักบวบบักทั่วบักแตงพอได้กินซื่อๆดอกอันนี้มาฮอดซอยแตงเอ่อมาฮอดซอยพริกทอง ข้างขวามือจะเป็นพริกนะครับนี่ข้างขวามือสิเป็นพริกข้างก็เป็นพริกคือกันเดี๋ยวเบิ่งข้างขวาก่อน นี่กำลังงามกำลังเป็นหน่วยเลยนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังพ่นยา บาดต่อมาอีกนิดเดียวเท่านี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพดนี่ว่าเป็นสุดสายหูแสงตาพุ่นละนะครับว้าตัวปลูกกับปลูกคักปลูกแน่ท่านผู้ชมจะแม่นเพิ่นปลูกซื้อปลูกขายกันยังว่ากันยังว่านะครับบาดที่นี่มา ให้เบิ่งข้างทางซ้ายมือนำเด้ เพราะว่าทางซ้ายมือนี่มันสิเป็นป่าบักเขือบาดนี่ท่านผู้ชมเพิ่นกำลังหดน้ำบ่แม่นว่าใส่คนหดเด้เพิ่นปล่อยน้ำไปตามสายนะครับสายมันก็สิน้ำมันก็สิพุ่งไปน้ำสายบาดนี่ก็สิงามไปทีละของเออน้ำมันก็ไหลมันตัวไหนมันมันหล่นมันก็ไหลออกมาทางมันทางไป อุดมสมบูรณ์ครับเขตนี้นะครับบ่บ่บ่ได้ไปพ้อหญ้าแห้งหญ้าเหี่ยวคือบ้านทางอื่นดอกนะครับแต่ว่ามาแถวนี้ พื้นที่จะเขียวอยู่ตลอดไม่ได้เลือกหน้าแล้งหน้าฝนเขียวอยู่อุ้มทุ่มอยู่สินะครับอันนี้ข้าวโพดเพิ่น จะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่า เขต ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนี่มันเป็นแนวใดมันอยู่จังใดกินจังใดนะครับ ช่วงนึงนั่นปลูกบักอือท่านผู้ชมปลูกบักอือหรือปลูกฟักทองนั่นแหละ หลายขนาดปลูกจนบ่มีหม่องขายปลูกแข่งกันปลูกหลายกันหลายพะโลพะงาน แต่ว่ามาช่วงนี้บาดนี้มาปลูกข้าวโพดนี่คำว่า บ่เป็นราคาบ่ได้เพราะว่าทางบริษัทเพิ่นทาง อ่าเฒ่าแก่เพิ่นมาเพิ่นมาประกันราคาให้เลยนะครับเพิ่นมาประกันราคาให้สูงไว้ก่อน เออเป็นข้าวโพดพันธุ์อาหารสัตว์นี่เพิ่นก็สิมาบอกเลยว่าเออประกันกิโลละโลดนะ บางเจ้าก็มาก็ จะประกันกิโลละสิบแปดบาท บางเจ้ามาก็ประกันกิโลละยี่สิบบาทเพิ่นว่านะ ถ้าปลูกไปแล้วถ้ามันบ่งามถ้ามันหรือถ้าน้ำบ่พอหรือถ้ามันมีปัญหาเพิ่นก็ประกันเป็นไรให้อีกโอ้ยจะแม่นดีกันยังว่าจังว่า เขตนี้มันก็อุดมสมบูรณ์นำเขาเจ้าปลูกสิ่งปลูกของนี่แหละกันนะครับนาแล้งนี่สิไปถามหาคนอยู่บ้านอยู่ซองนี่บ่พอดอกก็ต้องหาพี่ละอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวนอยู่น้ำข้าวโพดอยู่น้ำบักแตงเขาเจ้าพี่ละ เออเพราะว่าเขตนี้นั่นสบายสบายนะครับปลูกสิ่งปลูกของ เพราะว่าเขาปลูกซื้อปลูกขายคักเด้ข้างขวามือนี่ก็เป็นป่าข้าวโพดนะครับ ข้างทางเพิ่นบ่ได้ตัดหญ้าออกมันอาจสิรกแน่หน่อยนึงอยู่ดอกนะครับแต่ว่ามันก็บ่ทันมีเวลาบ่ทันจำเป็น ต้องเฮ็ดเอาสวนเจ้าของซะก่อน เห็นว่าเป็นป่าเฟืองหลายๆทั้งในพุ่นบ่แม่นว่าสิบ่ปลูกเด้ท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกไม่เกินเดือนอ่ามกรานี่เต็มเบิดบาดนี่แถวนี่ เพราะว่า เจาะน้ำบาดาลนี่ บางหน้านี่เจาะฮอดสี่ห้าบ่อเจ็ดบ่อก็มีนะครับก็คือหน้าพ่อยันนี่ก็ เจาะอยู่สองบ่อนะครับเจาะไว้เห็นหยังเจ้าบ่ปลูกของ เจาะไว้ถ้าเปียงลงสาเนี่ยเจาะไว้ถ้าเปียงให้หมูเล่นเนี่ยเจาะไว้ถ้าหดหญ้าเนี่ยไปจังซั่นล่ะนะครับหมู่เพิ่นพาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไป จอดมาจอดมานะครับตอนนี้วิ่งมาได้ประมาณจัก เอ่อสี่กิโลแล้วนะครับใกล้สิฮอด บ้านเจ้าของแล้วนะครับเนี่ยจังได้ก็ ท่านผู้ชมก็มาเบิ่งแต่แถวนี้บ่แม่นบ่ปลูกในข้างทางแต่ว่ามันหกผมก็เลยมาถ่ายนำทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ดู ระบบหนทางเขาเจ้ามันเป็นแนวไหนครับเป็นทางคอนกรีตแล่นดีตลอดเป็นทางคอนกรีตแน่เป็นทางลาดยางแน่บางหม่องที่มันแตกมันผุเพิ่นก็มาเฮ็ดลาดยางใส่บางหม่องที่มันยังดีอยู่เขาก็ยังแล่นทางคอนกรีตเสยอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีให้ท่านผู้ชมได้ แล่นได้ไปแบบสบายๆนะครับระหว่าง หมู่บ้านเชื่อมหมู่บ้าน แล่นน้ำ เคยเพิ่นว่าหยังหือเพิ่นว่าเป็นถนนไร้ฝุ่นว่าซั่นบ่มีไงบ่มีหยังแหละแล่นกินกิน ตีแต่ว่าเขาเจ้าแล่นเร็วโพดที่เฮามาย่างอยู่ข้างทางนี่โอ้ยทางมันดีปานผู้ใดมามันก็แล่นบิดแย้นแย้นมอไซค์ก็ได้เออเป็นรถรถปิกอัพรถสี่ล้อกลางรถหกล้อ เขาเจ้าแล่นเร็วเด้มันบ่คือทางขี้หินแห่สมัยแต่โบราณทางในน่ะเป็นป่าเขาเออเป็นป่าบักบักเขือนะครับเป็นมะเขือลายขาว งามเด้ท่านผู้ชมมันสิได้เก็บหน่วยแล้วนะครับโอ้ยจะสิว่าแนวใดเนาะมันอันนั้นโพดนะ เว้าสิว่าเว้ามัน มันเป็นแนวใด มันเป็นแบบ คือคือจังสินะมันมันมันหกนะผมบ่สามารถที่ไทยอันนี้แห้งได้เนาะ บ่สามารถที่ไทยแห้งได้ก็เลยว่ามาถ่ายเอาแบบนี้ละนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบสบายสบายมามองนี่แล้วเริ่มปลูกได้บาดนี้ตัวนี้เพิ่นปลูกมะเขือเทศบัดนี้ ปลูกมะเขือเทศท่านผู้ชม ปลูกคักปลูกแน่ได้นะครับ มาวางนี่แต่ก่อนนี่มันเป็นอันนั้นเพิ่นเป็นอ่ามะละขี้นกเนาะอยู่วางนี่เป็นเป็นมะละขี้นก เป็นมะละขี้นก ก็เลยว่ามันก็งามอยู่ดอกนะครับมันงามแห้งอยู่ แต่ว่าคือพ่อใหญ่เสถียร แล่นผ่านมาเย็นนี่นั่นเพิ่นป๋าถิ่มแล้วตัวนี้นะครับ มาใกล้สิฮอดฟาร์มหมูล่ะนะครับใกล้สิฮอดฟาร์มแพะพ่อใหญ่เสถียรก่อนคำหมอลำเทิงแล้ว มันสิเป็นฟาร์มแพะอังสุมาลินฟาร์มแพะอยู่นี่เพราะว่าเฮาก็แล่นมา มามามาว่าซั่นแหมมาหน้าเจ้าของไปซื้อห้ำสาเหตุที่ได้ทายมาเนี่ย ผมแล่นไปเอาห้ำอยู่บ้านนากระแซงเพิ่นโทรมาบอกว่า มีห้ำเลยเด้อพ่อใหญ่เอ้ยสองกระสอบมาเอาเนี่ยว่าซั่นผมก็เลยขี่รถสามล้อไปอันนี้ผมขี่อยู่เทิงรถสามล้อเด้ นั่งอยู่บนรถสามล้อ ขี่แล่นมาแล่นมาขี่มาพอได้ ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันว่าระบบทางทาง ระหว่างบ้านหนองเงินฮ้อยไปหาบ้านนากระแซงไปหาบ้านหนองเงินฮ้อยเนี่ยมันเป็นจังไดว่าซั่นก็เลยได้มาขี่รถ ถ่ายทำการไปการมานี่ถนนสายนี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอ้าว ใกล้สิ ฮอดเฮียนเจ้าของแล้วก็ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมี นอนหลับก็ให้ท่านได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นก็ให้ท่านได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วค่าล้านเด้อท่านผู้ชมย่ามท่านออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิงผู้แย่ง อย่าสิเจ็บอย่าสิไข้ อย่าสุไออย่าสุจามแม่นจังไดก็ได้นะครับ ฝากผลงานหมอลำเทิงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันแม่นจังไดก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามผู้บ่ทันได้กดติดตามก็ได้บัดเทื่อเฮาติดตามกันแล้วมีภาพดีๆ มีเรื่องม่วนๆมันก็สามารถที่ปิ้งขึ้นมาทางจอโทรศัพท์ท่านได้หรือจอโทรทัศน์ท่านได้นะครับเฮาก็สามารถที่เบิ่งกันจังว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม บางทีก็มีภาพสวยๆนี่มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันว่าสิลงละก็บ่ลงอยู่หมูแล่นมาเป็นปุ่มถ่าเห็นเจ้าของมาท่านผู้ชม เห็นเจ้าของมาก็แล่นเป็นปุ่มเป็นโงนมาบาดนี้ป้าโทบาดนี้อ้าวจะได้กับพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิง กดไลค์กดแชร์เข้าไปเกียเพิ่นก้อนบาทนี่เอาเงียเอาหยังให้เพิ่นกินก่อน อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องสุขุทุกคนสำหรับคลิปนี้ มาพ่อท่านซ้ำนี่ละนะครับสวัสดีครับ